การตั้งครรภ์ในวัยรุ่น การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ คือผลกระทบทางด้านสุขภาพ วัยรุ่นเป็นช่วงต้นของวัยเจริญพันธุ์ และยังต้องอาศัยการพัฒนาระบบต่างๆของร่างกาย เพื่อให้พร้อมที่จะตั้งครรภ์ การตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนำมาซึ่งปัญหาด้านสุขภาพ มากกว่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ในวัยอื่นๆ ทั้งระหว่างการตั้งครรภ์ ระหว่างการคลอด และหลังคลอด ปัญหาที่พบได้บ่อยในหญิงตั้งครรภ์วัยรุ่น เช่น ภาวะเลือดจางในหญิงตั้งครรภ์ ภาวะความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์ การเพิ่มโอกาสของการผ่าตัดคลอดบุตร หรือการคลอดที่ต้องอาศัยหัตถการต่างๆเข้าช่วยเหลือ มารดาเสียชีวิตขณะคลอดหรือหลังคลอด การเสียชีวิตของทารก ภาวะซึมเศร้าหลังการคลอดบุตร การคลอดก่อนกำหนด และทารกมีน้ำหนักน้อยกว่า 2,500 กรัม ผลกระทบทางด้านสังคมและด้านเศรษฐกิจ จากการที่วัยรุ่นไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะตัดสินใจในเรื่องของการเลี้ยงดูบุตร หรือการดำเนินชีวิตครอบครัว การตั้งครรภ์ในคนกลุ่มนี้จึงทำให้มีผลกระทบทางด้านสังคมตามมา เช่น อาจไม่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนและคนในชุมชน การไม่ได้รับการศึกษาหรือได้รับการศึกษาน้อย เพิ่มโอกาสของการทำแท้ง เด็กถูกทอดทิ้ง เด็กเร่ร่อน เกิดความเครียด อาจเกิดการทะเลาะกันภายในครอบครัวตามมา การหางานหรือประกอบอาชีพ อาจไม่ได้งานที่ดีหรือรายได้สูง อีกประเด็นที่ยังเป็นปัญหาสำคัญทางด้านสาธารณสุขก็คือ การตั้งครรภ์ซ้ำในวัยรุ่น ซึ่งอาจเกิดจากปัจจัยหลายอย่างเช่น ความรู้ ทัศนคติที่ไม่เพียงพอ หรือไม่ตระหนักถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการตั้งครรภ์ซ้ำ กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับการป้องกันการตั้งครรภ์ซ้ำ โดยเฉพาะการเสนอวิธีการคุมกำเนิดให้กับหญิงหลังคลอดที่เป็นวัยรุ่น ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี เพื่อไม่ให้หญิงตั้งครรภ์และทารกเสี่ยงต่อภาวะอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นขณะคลอดหรือหลังคลอด การคุมกำเนิดที่เหมาะกับมารดาวัยรุ่นนะคะ ที่ดีที่สุดในตอนนี้คือการฝังยาคุมกำเนิด ซึ่งเป็นการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพสูงอีกวิธีหนึ่ง ป้องกันการตั้งครรภ์ได้ ซึ่งข้อดีของยาฝังคุมกำเนิด คือการคุมกำเนิดได้ในระยะยาว มีให้เลือกทั้งแบบ 3 ปีและ 5 ปี ผลข้างเคียงน้อย มีเซ็กส์ป้องกันได้ถูกวิธี คุมได้ ไม่ต้องกลัวท้องนะคะ